เอ็นโดเบเล่ครับให้มาจังหวะนี้มูซาซิโซโก้ล่ะครับโอ้โห อาบิเกต้าจ่ายต่อมาซาร่าลูกนี้ยังไงซาร่าไหลมาอีกทีลิเวอร์พูลยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเอาแล้วครับ นำท่านผู้ชมมาที่แอนฟิลด์ประเทศอังกฤษครับ
Welcome to Anfield. Please welcome our visitors, Tottenham Hotspur
มาชมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับศึกชิงจ่าฝูงครับระหว่างเจ้าบ้านครับหงแดงลิเวอร์พูล
and Liverpool.
เปิดบ้านรับการมาเยือนของ
Liverpool line up today, number 32.
ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ แบบของลิเวอร์พูลครับ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นเอลิซงครับกองหลัง อย่างที่ เคยจัดแล้วครับภายใต้การคุมทีมของเจนคอปครับแนวรุกใช้ซาร่ามาเน่ฟีมิโน่ครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับทีมจ่าฝูงครับ 4-2-3-1 ครับ ตรงกลางใช้ซิสโก้กับฮอยเบียกนะครับ แนวรุกใช้เอ็นดอมเบเล่ลูคัสมูล่าซอนหนึ่งมินหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนครับ ก็สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เอาละครับที่แอนฟิลด์เกมเริ่มครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายคิลูกเริ่มเล่นครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับใครจะเป็นจ่าฝูงครับ ซอนหนึ่งมิน ไหลมาที่แฮร์รี่เคนครับ จังหวะนี้เคน ยังไงครับลูกนี้แล้วหลุดเข้ามาซิโซโก้ยิงโอ้โหปัดได้ครับ โอ้โห super save ของเอลิสันเบเกอร์เลยครับจังหวะนี้ดูครับมูซาซิโซโก้กดลูกนี้ โอ้โหจิ้มหัวเกือกครับมายังปัดได้ครับเอลิสันเบเกอร์ เอ็นโดเบเล่ทางซ้ายมีซอนนะครับ ไหลมาตรงกลางครับเคน แฮร์รี่เคน ซิโซโก้ เอ็นโดเบเล่ครับให้มาจังหวะนี้มูซาซิโซโก้ล่ะครับโอ้โห1-0ครับจากมูซาซิโซโก้ โอ้โหล้อมาเรื่อยๆครับสเปอร์เอาจนได้ครับ ดูครับไหลมาซิโซโก้ไปยังลูกนี้เอลิซงได้แค่มองเลยครับ จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วเต็มข้อเลยครับทีนี้ โอ้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับเอลิสันเบเกอร์ โอ้โหยิงครอบเซ็งเลยครับจังหวะนี้ครับ 1-0 ครับท็อตแนมฮอสเปอร์ออกนำลิเวอร์พูลไปแล้วครับจากมูซาซิโซโก้ แล้วฟาบิโยไปแย่งจากเท้าเฮลิเคนเลยครับโอ้โห ทางซ้ายครับจังหวะนี้เอาแล้วโรเบโตฟีมิโน่ลักครับจังหวะนี้แล้วยังไงครับฟีมิโน่ล็อกเข้าขวาไหลมาลูกนี้ยิงโอ้โห เบาปันนุ่นเลยครับเวนาดุม ยังกินก็ยอริสไม่ได้ครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยครับ เป็นทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ครับบุกมานำลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์อยู่ 1-0 ครับโอ้โห น่าสนใจมากครับครึ่งหลังเยเกนคล็อปนี่จะแก้เกมมูรินโญ่ยังไงครับ เอาละครับครึ่งหลังเกมเริ่มครับ สเปอร์เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับยังนำลิเวอร์พูลอยู่ 1-0 ครับ เปิดยาวมาครับลูกนี้มาเน่ ซาดิโอมาเน่ มาที่ฟีมิโน่ครับโรเบโตฟีมิโน่ยกมาจังหวะนี้ทางขวาโมซาร่าซาร่าล็อกลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านเลกิลอนแล้วครับมา นาบิเกตาทางซ้ายมีว่างอยู่เลยครับแวนนาดุม มาที่ฟาบิโย อ้าวจ่ายไม่ดีครับจังหวะนี้แฮร์รี่เคนสปินขึ้นมาแฮร์รี่เคนล่ะครับลูกนี้แล้วโอ้โห เฮนโดสันครับโอ้โหมาสกัดได้เฉียดฉิวเลยครับ โอ้เกือบไปแล้วครับลิเวอร์พูลครับ โอ้โหต้องชมกัปตันเฮนโดเลยครับวิ่งมาเร็วมากครับจังหวะนี้ แล้วยังไงครับเฮนโดสันจิ้มมาจังหวะนี้จอร์แดนเฮนโดสัน เฮนโดไหลมาฟีมิโน่ หาช่องเข้าไม่ได้ครับสเปอร์เต็มไปหมดครับซาร่าเข้าซ้าย ฟีมิโน่พลิกได้จังหวะนี้โรเบโตฟีมิโน่ไหลมา นาบิเกต้าจ่ายต่อมาซาร่าลูกนี้ยังไงซาร่าไหลมาอีกทีลิเวอร์พูลยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเอาแล้วครับ1-1ครับจากโรเบโตฟีมิ โน่ โอ้โหสะใจเลยครับฟีมิโน่จังหวะนี้ครับ ดูครับหาช่องยิงหลายจังหวะมากครับ แล้วตีครับโอ้โหยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ เฉียบคมมากครับลูกนี้ครับ ดูครับโอ้โหยอริสปิดเสาแรกไม่ดีด้วยครับ แต่ก็ต้องให้เครดิตฟีมิโน่ครับซัดลูกนี้ใครว่าฟีมิโน่ยิงโหดของหัวใจรัวๆมาเลยครับ1-1ครับลิเวอร์พูลตีเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ได้แล้วครับ
Goal for Liverpool, number 9, Roberto Firmino.
ก็สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับยินดีต้อนรับคนใหม่ทุกคนเลยเด้อ แล้วจะมีขยับแล้วครับ ทางด้านสเปอร์ครับส่งโจวานนี่โลเซลโซครับลงมาแทนตองกีนดอมเบเล่ครับตามตำแหน่งเลยนะครับ ทางด้านฟีมิโน่ ยกมาทางซ้ายซาดิโอมาเน่ยังทันครับมาเน่เกี่ยวบอลลงสวยมากจังหวะนี้ซาดิโอมาเน่ถึงเส้นหลัง มาเน่ยังไง ถือกับโดกาตี้นะครับ ย้อนมาจังหวะนี้เฮนโด แวนาดุม จินนี่แวนาดุม มาที่ฟีมิโน่ โรเบโตฟีมิโน่ให้มาเกต้า นาบิเกต้าไหลมาซาร่าล่ะครับโอ้โห2-1ครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่า โอ้โหแซงจนได้ครับหงแดงลิเวอร์พูลดูครับ จังหวะไหลลูกนี้แล้วนี่ครับโอ้โห เข้าซ้ายพอดีเลยครับซาร่าไม่จับเลยครับจังหวะนี้ เสาแรกตามเคยครับ โอ้แซงแล้วครับลิเวอร์พูลครับ เหลือ2 เม็ดรวดเลยครับท้ายเกม 2-1ครับ
Goal for Liverpool,
ลิเวอร์พูลแซงท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้วครับ
number 11, Mohamed Salah.
ยังไงครับโชเซ่มูรินโญ่ park the bus เอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ มาทุกทิศทางแล้วครับหงแดง ทางขวาครับฟิมิโน บุกต่อเลยครับเจมส์คอป สั่งลูกทีมลุยจังหวะนี้แล้วโมฮัมเหม็ดซาร่าลุกเข้ามายิงโอ้โหไม่ผ่านนิโคยอเรสครับ โอ้โหยังฝังไม่ได้ครับลิเวอร์พูล ดูครับซาร่ายิงลูกนี้แล้ว ไอ้โอ้โหไม่ห่างตัวยอริสเท่าไหร่ครับมา โอ้เสียดายเลยครับครับลูกทีมยังฝังไม่ได้ครับซาร่า โมฮัมเหม็ดซาร่าลากขึ้นมาจังหวะนี้ไหลต่อมาลูกนี้ถึงเส้นหลังโรเบร์ตันล็อกหนึ่งจังหวะสวยงามไหลลูกนี้โอ้โหจ่ายไม่แม่นครับ โอ้ล็อกอย่างเทพครับจ่ายอย่างเถื่อนครับ <laughs> ทด3 นาทีครบแล้วครับอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับเกมนี้ ใครชนะเป็นจ่าฝูงเดียวๆครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกม ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลครับทำได้ครับ เฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์สุดมันเลยครับ2-1ครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเดียวๆเลยครับโอ้โห ถือว่ามาแซงในช่วงท้าย2เม็ดรวดเลยครับ Man of the Match ครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับเกมนี้ สุดยอดครับหงแดงขึ้นจ่าฝูงครับ
Escúchame, baby, yo te quiero, baby. Sin ti no valgo la pena, sin ti esto es una condena. Escúchame, baby.